สวัสดีค่ะ ชื่อคุณนายจ๊อบนะคะ วันนี้นะคะจ๊อบก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเลขศาสตร์หรือเลขมงคล จ๊อบก็เป็นคนที่ชอบศึกษานะคะในเรื่องของเลขศาสตร์มาค่ะจ๊อบมีความเชื่อในเรื่องของเลขศาสตร์และเลขมงคล จนทำให้จ๊อบต้องลงคอร์สเรียนเรื่องของเลขศาสตร์ วันนี้จ๊อบก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนๆนะคะว่า ห้าคู่เลขใดที่ไม่ควรจะมีอยู่ไว้ในเบอร์โทรศัพท์ของเรา ห้าคู่เลขนั้นได้แก่ หนึ่งสาม สามหนึ่ง สองเจ็ด เจ็ดสอง สามเจ็ด เจ็ดสาม สี่แปด แปดสี่ และ หกเจ็ด เจ็ดหก ห้าคู่เลขนี้ไม่ควรมีไว้ในเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อนๆลองเช็คดูสิคะว่าเพื่อนๆมีห้าคู่เลขนี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์หรือเปล่า แล้วจ๊อบจะมาบอกความหมายกับห้าคู่เลขนี้ในคลิปหน้านะคะ เรามาต่อกันใน อี พี สอง นะคะว่า ห้าคู่เลขนี้มีผลกระทบอย่างไรกับเรา และเขามีความหมายอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะ แล้วเจอกับคุณนายจ๊อบในคลิปหน้านะคะ อี พี สอง ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ